สวัสดีค่ะ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกายินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมวิดีโอ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกา วันนี้นะคะพี่หนิงก็จะมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของลูกชายที่เกิดจากอุบัติเหตุเมื่อ 4-5 วันที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็ได้คุยกับลูกเมื่อคืนนะคะ ก็ประมาณตี 3ลูกโทรมานะคะ ก็หลังจากที่พบแพทย์แล้วนะคะ ก็โทรหาแม่นะคะ ก็หลังจากที่โทรคุยกันกับลูกแล้ว พี่หนิงก็นอนไม่หลับเลยนะคะ ก็ตื่นประมาณตี 5เศษๆนะคะ ก็ออกมาเดินรอบบ้านเลยนะคะ ออกมาเดินคนเดียวคิดอะไรเพลินๆ ออกไปเดินข้างนอกหน้าบ้านเลยนะคะ ออกไปเดินที่สนามหน้าบ้าน ก็เงียบสงัดเลยนะคะ ประมาณตี 5กว่าๆเนี่ยพี่หนิงออกไปเดินแล้วนะ ก็เดินออกมาหลังบ้าน เดินมาสนามหลังบ้านมาเดินวนคิดอยู่นะคะ คิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะคะ ว่าจะแก้ปัญหาให้ลูกชายยังไงดี เพราะว่า พี่หนิงก็เป็นห่วงลูกมากๆนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าลูกชายก็ ตัวคนเดียวที่กรุงเทพนะคะ พี่หนิงก็ บอกลูกว่า เราจะ ต้องแบบเข้มแข็งก่อน อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งอ่อนแอ อย่าเพิ่งคิดมากอะไรแบบนั้น เพราะว่าลูกชายเขาจะเป็นห่วงกังวลเรื่องว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้แขนเขาเนี่ยต้อง มันแตกนะคะ แล้วก็ต้องผ่าตัดแล้วคุณหมอก็พูดเหมือน เขาก็กังวลเนาะคุณหมอบอกว่าถ้าไม่รีบผ่าตัดมันก็จะเหมือนกับว่ามือก็แขนเนี่ยก็จะเสียรูปอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ ก็ทำให้เขาเป็นกังวล เพราะว่าปกติแล้วเขาเป็นคนที่ดูแลร่างกายเขาดีมากๆ เขาเป็น weight trainer เขาเป็นครูฝึกสอนออกกำลังกายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะนอยแล้วก็เสียใจว่าเขาอาจจะไม่ได้กลับไปทำงานที่เขาชอบอีกอะไรประมาณนั้นนะคะ พี่หนิงก็เลยต้องให้กำลังใจลูกนะคะ รู้ว่าเสียงลูกเนี่ย เสียงลูกนี่แบบว่าท้อมากๆนะคะ อ่อนแอมากๆนะ แต่ว่าพี่ก็ต้องเข้มแข็ง พี่ก็ให้กำลังใจว่าอย่าท้อนะ ให้แบบสู้ๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรแบบนั้น เขาก็บอกพี่หนิงว่าคุณแม่ช่วงนี้ ลูกอาจจะต้องรบกวนให้คุณแม่ช่วยดูแลหรือว่าอะไรประมาณนั้น เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำงานอะไรแบบนั้น แล้วก็ ต้องได้หยุดงานไปก่อน เพราะว่าต้องหยุดพักรักษาตัวอะไรเงี้ย พี่หนิงก็เลยบอกว่าเรื่องนั้นประเด็นนั้นนะลูกตัดไปเลย ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวแม่จะดูแลเองนะคะ ก็ บอกเขาว่าให้เขาอะ ทำจิตใจให้สบายแล้วก็ พักรักษาตัวให้กลับมาเร็วขึ้นเร็วๆนะคะอย่าไปกังวลอย่าไปคิดถึงว่าอะไรจะเกิดขึ้นทำปัจจุบันให้ดีที่สุดดูแลรักษาตัวเองไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าเราไปคิดมากนะ มันยิ่งแย่นะคะ เพราะเขาเพิ่งอายุครบ25เต็ม20 25 26นะปีนี้เขา26ปีนะเขาก็เลยเป็นกังวลเพราะว่า อุบัติเหตุครั้งนี้มันก็ไม่ใช่อุบัติเหตุครั้งแรกของเขาก็เหมือนกับว่าดวงเขาจะมีแต่เรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุทั้งนั้นนะคะเขาก็เคยอุบัติเหตุแบบรถชนใหญ่เนี่ยเมื่อประมาณเขาอายุ 14-15 ปีนะคะก็อุบัติเหตุใหญ่เขาต้องผ่าตัดสมองเลยนะคะ ก็อยู่ ICU เนี่ย21 วันเลยนะคะลูกชายพี่หนิงนะคะก็เราผ่านช่วงนั้นมาได้พี่ก็บอกลูกว่าที่หนักๆที่สุดในชีวิตเราก็ผ่านมันมาได้แล้วเพราะฉะนั้นปัญหาวันนี้อุบัติเหตุครั้งนี้ก็คือ ให้มองว่าเป็นเรื่องเล็กๆไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปคิดมากให้ถือว่าเป็นเรื่องเล็กที่สุด เพราะว่า ปัญหาใหญ่ๆเนี่ยเราผ่านมาหมดแล้วเราไม่ต้องไปซีเรียสอะไร พี่หนิงก็แบบให้กำลังใจกับลูกนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนหลังจากโทรศัพท์คุยกับลูกแล้วก็ออกมาเดินออกกินวันนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงวันนี้กาแฟกินไป5แก้วแล้วคุณผู้ชมนะคะเพื่อนๆนะก็เลยว่าอยากจะทำคลิปนี้นะ ส่งผ่านนะจริงๆคืออยากจะทำคลิปนี้ส่งผ่านกำลังใจไปให้กับลูกแต่รู้ว่าลูกไม่ค่อยได้เข้ามาดู YouTube เท่าไหร่นะลูกไม่ค่อยเข้ามาทำไม่ค่อยเข้าดู YouTube เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกมีโอกาสได้ดูนะคลิปนี้นะแม่อยากจะบอกลูกว่านะให้เข้มแข็งเพราะว่าเหตุการณ์มันที่หนักๆอ่ะอุบัติเหตุที่หนักๆในชีวิตเราก็ผ่านมันมาได้แล้วแล้วก็ ช่วงที่ไปเป็นทหารรับใช้ชาติอยู่1ปีนะคะ ก็ยังได้เจอก็ยังได้มีปัญหาได้ผ่าตัดขาอีกได้ผ่าตัดที่ว่าไปออกป่าแล้วก็ไปโดนแมลงอะไรก็ไม่รู้กัดแล้วก็ขาบวมอักเสบแล้วก็ทางกรมก็ส่งกลับบ้านให้มารักษาตัวที่บ้านนั่นก็พักงานอยู่เป็น 2-3 อาทิตย์เหมือนกันนะคะตอนที่ไปเป็นรับราชการทหารนะคะ1ปีเนาะ คือเขาจบปริญญาตรีเขาก็จะได้ ไปเป็นทหารคือใช้เวลาแค่1ปีนะคะ ก็เสร็จภารกิจรับใช้ชาติไปแล้วใช่ไหมก็นึกว่าจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้ว พอกลับมาทำงานนะคะเขาก็ทำงานที่กรุงเทพนะคะก็เป็นเวทเทรนเนอร์นะคะที่กรุงเทพนะคะ ก็ พี่ก็คิดว่าจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับเขาแล้วนะก็ยังโอเคก็มาเจอปัญหาเรื่องโรคระบาดอีกทำให้สถานออกกำลังกายปิดอะไรต่างๆนานารายได้ที่เคยได้เดือนละ 30,000 40,000 50,000 ก็ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็จะได้น้อยลงอะไรเงี้ยเปอร์เซ็นต์ที่จากการได้เป็นเทรนเนอร์อะไรก็ลดลงตามสัดส่วนของลูกค้าที่ก็มาใช้บริการใช่ไหมนั่นก็เป็นปัญหาอยู่แล้วนะทีนี้พอมาเจอ ปัญหาอุบัติเหตุเข้าไปอีก คางก็แตกเย็บหลายเข็มเลยนะคะท่านผู้ชมแขนขาแขนขา เป็นแผลเต็มตัวเลยแล้วทีนี้แขนก็ต้องไม่ได้ผ่าตัด ก็แกก็คิดมากว่ามันจะกระทบกระเทือนกับงานของแกแกจะยกเวทหรือว่าออกกำลังกายหรือว่าสอนใครแล้วมันจะต้องได้มีมันก็ต้องทำตัวอย่างให้เขาดูอะไรก็กลัวว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับงานของตัวเองก็ทำให้แกคิดมากพี่หนิงก็เลยบอกลูกว่า ไม่ให้คิดอะไรมากนะคะไม่ให้คิดอะไรมากนะคะก็ทำรักษาตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปแล้ว เรื่องค่าใช้จ่ายหรืออะไรก็แม่ก็จะดูแลนะคะเท่าที่แม่จะก็ดูแลให้ถึงที่สุดอะ จนกว่าลูกจะสามารถนะคะกลับไปทำงานได้อะไรแบบนั้นนะคะ ก็บอกลูกนะให้กำลังใจแต่แกก็ยังคิดมากอยู่ดีนะคะเพราะว่าคนเคยดูแลตัวเองนะช่วยเหลือตัวเองทำงานหาเงินเลี้ยงดูตัวเองอะไรแบบนั้นนะคะก็อย่างว่าเนาะก็ การทำงานที่เมืองไทยเนาะก็ทำงานกินเงินเดือนแล้วก็มันก็พอมีปัญหา ก็จะไม่ได้ทำงานก็จะต้องคิดมากเป็นธรรมดาอะไรแบบนั้นค่ะแต่ว่าพี่ก็มีนะความคิดอยู่ว่า ก็คุยกับลูกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะก็คงจะ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกนะคะก็ คงจะต้อง เอามาอยู่ด้วยที่อเมริกานะคะตัดสินใจนะคิดว่านะคะ คิดไว้นะคุยกับป๊าป๊าไว้แล้วนะว่าต้องเอาเขามาเขาจะอยากมาหรือไม่อยากมาก็ต้องบังคับให้มานะคะตอนนี้นะตอนนี้คือปล่อยให้เขานะใช้ชีวิต ของเขาตามที่เขาอยากทำแล้วอะตอนนี้ก็อยากจะบอกเขาเลยว่าตอนนี้จะต้องตามทำตามใจแม่แล้ว คือแม่อยากให้มาอยู่อเมริกาก็ต้องมาละ จะไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วตอนนี้ พี่หนิงก็เป็นห่วงเพราะว่ารู้ว่าวัยรุ่นนะเขาก็อยากมีชีวิตเป็นของตัวเองเนาะการที่มาอยู่เมืองนอกเนี่ยมันก็จะใช้ชีวิตแบบเหมือนที่อยู่เมืองไทยไม่ได้ก็มาที่นี่ก็ต้องมาแบบทำงานมาปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่มีทางเหมือนที่เมืองไทยแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นนะมาไม่อยากมาก็ต้องมาคือแม่จะต้องให้มาเพราะว่าจะได้หมดห่วง ถ้าให้อยู่ที่เมืองไทยมันก็กลัวว่าเดี๋ยวก็จะมีปัญหาอะไรตามมาอีกอะไรแบบนั้นก็ คิดว่านะคงถึงเวลาที่จะต้องพาลูกมาอยู่ด้วยนะ พี่หนิงก็เนี่ย หัวอกนะหัวอกคนเป็นแม่นะถ้าใครไม่ได้ เป็นแม่ก็จะไม่ค่อยจะอาจจะไม่รู้ว่า เรารู้สึกยังไงความคิดถึงความห่วงใยนะ ลูกจะอายุมากแค่ไหนหรือแบบไหนเราก็ยังห่วงอยู่อะไรแบบนั้น ซึ่งพี่หนิงเองก็อยู่ที่นี่พี่หนิงก็ไม่ได้มีใครเนาะ อยู่กันกับป๊าป๊าสองคนลูกป๊าป๊าก็ออกครอบครัวเขาก็มีบ้านไปอยู่ของเขาส่วนตัวของเขาก็ไม่ได้อยู่ไม่มีใครอยู่กับพี่เลยอะไรเงี้ยอยู่ที่นี่ก็อยู่กันกับป๊าป๊าสองคนเพราะฉะนั้นก็จะ ก็คงจะดีถ้าเกิดว่า ลูกพี่มาอยู่ด้วยที่อเมริกานะคะ ตอนนี้นะเขาอยากมาหรือไม่อยากมาพี่ก็ต้องบังคับให้เขามา ก็คงไม่ปล่อยให้เขาได้ ใช้ชีวิตอิสระมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยอยากจะให้เขามาเริ่มต้น ชีวิตใหม่ที่อเมริกาก็ต่อไปก็คงจะเป็นขั้นตอนของการรักษาตัวให้ดีขึ้นแล้วก็ หลังจากนั้นก็คงจะต้องดำเนินเรื่องนะคะ ให้ลูกมาอยู่ด้วย ก็คิดไว้แบบนั้นนะคะ รู้ว่ามันต้องใช้เวลานานนะแต่ว่าก็ต้องทำนะคะเริ่มต้นดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย สำหรับพี่หนิงนะ การทำคลิปวิดีโอวันนี้ก็แค่อยากจะบอกความรู้สึกส่งผ่านไปถึงลูกว่าทุกวันเป็นห่วงทุกวันคิดถึง ทุกวันส่งกำลังใจไปให้ ไม่มีวันไหนเลยที่ไม่เคยคิดถึงลูกเลยนะคะ สบาย กายทุกอย่างนะ ใจ ห่วงใยห่วงหาลูกทุกเวลาเลย ถ้าลูกได้ดูคลิปนี้นะแม่อยากจะบอกลูกนะว่า ให้เข้มแข็งนะคะแล้วก็ ผ่านเหตุการณ์ผ่านวิกฤตในชีวิตนี้ไปให้ได้นะคะถือว่ามันเป็นบททดสอบของชีวิต ชีวิตยังมันมีอีกอะไรอีกมากมายที่ต้องเจอนะถือว่าถ้าเราผ่านนะคะเวลาที่ยากลำบากไปได้เนี่ยมันก็จะเป็นนะคะเหมือนกับว่ามันก็จะ เป็นภูมิคุ้มกันให้กับเรานะคะว่าไม่ว่าเราจะไปทำอะไรหรืออยู่ที่ไหนเนี่ย เราก็ต้องต่อสู้แล้วก็ผ่านมันไปให้ได้เพราะว่าเรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง นะแม่หนิงอยากจะบอกลูกว่าให้สู้ๆนะว่าแม่ก็จะดูแลแล้วก็ คอย support ให้กำลังใจลูกแบบนี้ตลอดไปนะไม่ทิ้งกันแน่นอนอยู่แล้วนะครอบครัวเรามันเป็นครอบครัวเล็กๆนะ เราก็ต้องดูแลกันแล้วก็ไม่ทิ้งกันนะแม่ก็คือ อยู่ที่ไหนแม่ก็ยังคิดถึงลูกนะคะ เพราะว่าความสุขของแม่ก็คือการเห็นลูกลูกมีความสุขนะไม่ได้ห่วงตัวเองมากมายอะไร แค่อยากเห็นลูกเห็นหลานนะ อยู่ดีสบายมีความสุข แค่นี้ก็ มีความสุขแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องว่าต้องแบบว่าต้องร่ำรวยมหาศาลต้องร่ำรวยต้องมีทุกสิ่งทุกอย่าง ขอแค่ มีพออยู่พอกินแล้วก็มีความสุข ก็พอใจแล้วนะ ชีวิตคนเรามันสั้นไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านี้นะบางทีมีรวยล้นฟ้ามีเงินเท่าไหน ตายไปก็เอาไปไม่ได้ เรามีพออยู่พอกินพอดูแลครอบครัวดูแลลูกหลานดูแล คนที่เรารักได้แค่นี้นะ พี่หนิงก็พอใจแล้วนะแม่ก็พอใจแล้วนะลูกเพราะว่าอยากให้ลูกรู้ว่านะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะ ไม่มีวันไหนเลยที่แม่ไม่คิดถึงแล้วไม่ห่วงใยลูก ก็คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะ เพราะว่าอยากจะแค่บอกความรู้สึกในใจว่า รู้สึกยังไงนะ คิดถึงมากแค่ไหน ก็ขอให้ทุกคนนะ สู้ๆ แล้วก็ผ่านวิกฤตไป ครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ เราจะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมวิดีโอของ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกาวันนี้นะคะ ขอบพระคุณจากใจเลยค่ะ ทุกท่านเป็นกำลังใจที่มีค่านะคะ เป็น ความประทับใจนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ น้ำใสใจจริงนะคะ จากทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะ ไม่ว่าจะส่งผ่านมาทางข้อความหรือว่า ให้กำลังใจใต้คลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตโรคระบาดนะคะ ผ่านพ้นปัญหาสภาวะเศรษฐกิจที่แย่ๆในช่วงนี้นะคะ ขอให้ผ่านไปแล้วก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ เอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างไปให้ได้นะคะ ขอให้รักษาสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ ในคลิปวิดีโอต่อไปของแม่บ้านอเมริกา ขอบคุณ ที่เข้ามารับชมวิดีโอและเติมกำลังใจให้กันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ท่านผู้ชมขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ